สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ ก็หลังจากเมื่อวานเนาะ ทอดกฐินวัดปทุมวันนะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ถือว่าสิ้นสุดฤดูกฐินแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มมีคนฝันแล้วนะครับ ตั้งแต่งวดนี้นะครับแอดก็จะไม่ได้สรุปโค้งสุดท้ายเนาะ คิดว่าจะยกเลิกแล้วก็ไม่มีการจัดอันดับแล้วนะครับ เพื่อน FC ชอบคลิปไหนก็ดูเอาแล้วกันนะครับเนาะ ส่วนท่านใดที่บอกว่าคลิปไม่เด้งมั่งไม่แจ้งก็พยายามกดถูกใจนะครับ แชร์มันก็ไม่ไปนะครับ ยุคนี้เพราะว่าเขาปิดการมองเห็นนะครับเขาจะเปิดประมาณ 10 ถึง 15% เท่านั้นเองนะครับเนาะอาจจะกดยกเลิกติดตามก่อนแล้วค่อยกดติดตามใหม่นะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งทั้งหมดนะครับ ก็แชร์ไม่ไปเราก็แค่เขาเรียกอะไรนะครับกดถูกใจให้ AI เข้าใจว่าเราชอบคลิปประมาณนี้นะครับเนาะ วันนี้ก็มีการเตรียมการจะลอยกระทงนะครับเดี๋ยวไปดูเจ๊ฮิงกันนะครับได้ข่าวว่าฝันดีแล้วนะครับเนาะ สวัสดีครับเจ๊ฮิง
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหได้ข่าวว่าแหมช่วงนี้ดวงกำลังขึ้นนะ
จ้า
แหมวันจันทร์ได้ข่าวว่าถูกลาวพัฒนา
จ้า ลาวนิดหน่อย
3 ตัวตรง
สามตัวตรงนิดหน่อย
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยแหมไปได้เลขจากไหนเจ๊ฮิง
พระอาจารย์ช่วยบุญกฐิน
อ๋อ แล้วเป็นอะไรเป็นลำดับเหรอ
เป็นลำดับที่พระอาจารย์เขาส่งมา โยมได้ ลำดับที่เท่าไหร่เท่าไหร่เพิ่นก็ ส่งมาให้ดู
อ๋อลำดับที่เท่าไหร่เจ๊ฮิงที่ถูก
226
โอ้โห3 ตัวตรงๆ
ใช่นิดหน่อย5
โอ้โห
บาท
แหมถ่อมตัว
5 บาทจริงเนาะ
<laughs> แล้วยังไงนะเจ๊ฮิงไอ้แม่งวดนี้ ได้ข่าวว่าเริ่มฝันแล้วเนาะ
จ้าฝันแล้ว
มีประเด็นอะไรยังไงไหนขอรายละเอียดให้เพื่อน FC หน่อยครับผม
ฝันว่าที่บ้านแฟน
ครับ
เขามีงานอะไรไม่รู้เขาบอกให้ไป
อืม
ที่โคราชนะ
อืม
ไปแล้วเขาจัดงานเหมือนงานคล้ายๆงานบวชนั่นแหละ
อืม
มีวางโต๊ะวางอะไรให้ ญาติพี่น้องกินเนาะ
อืม
โต๊ะธรรมดาเราไม่ใช่โต๊ะจีนเนาะ
อืม
ทีนี้เขาก็บอกว่าแขกท่านผู้มีเกียรติรับประทานเสร็จ ข้าวรับประทานข้าวอะไรเสร็จก็ให้แขก ขึ้นกำแพงไต่บันไดขึ้นกำแพงเดินกลับบ้านนะเขาบอกเงี้ย
อ๋อขากลับอย่างนี้เหรอ
ขากลับ
แล้วในนั้นเขามีงานอะไรกันเหรอ
มีงานน่าจะงานบวช
อ๋อแต่คนมาเยอะใช่ไหม
คนเขาเชิญคนมาเยอะ
อ๋อมาเต็มบ้าน
มากินเต็มบ้านเลย
อืมอืมอืม
นี้ก็เลยบอกว่าแปลกเนาะทำไมมาเข้ามาข้างหน้าแต่ขากลับเขาให้ปีนกำแพงบ้าน
อืม
ปีนกำแพงบ้าน
คล้ายๆว่าไต่กลับ
ไต่กลับ
ข้ามกำแพงไม่ให้ออกหน้าบ้าน
ใช่
อืม
ไต่เดินไต่เลาะรั้วไปเลยนะคะบอกเงี้ย
เหรอ
ใช่
อืม
แล้วก็ ทางนี้ก็คิดว่าเป็นบ้านเลขที่แฟนที่โคราชแหละ
เหรอ
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าได้ไปเที่ยวที่บ้านเขาเนาะ
อืมอืม
เขาน่าจะบ่งบอกว่าบ้านทางนู้นแหละบ้านเลขที่ทางนู้นแหละ
ปกตินี้ไม่ได้ไปนานแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ไปนาน บ้านเลขที่ทางแฟนก็257
อ๋อ
แต่บังเอิญฉันไปจุดธูป
อ่ะ
เจ้าที่ เมื่อวานตอนเย็น
อ๋อ
อธิษฐานว่า ต้องจุดทุกครั้งเลยตอนนั้นน่ะจุดมาตลอดบอกเพิ่นมาตลอด
อืม เออ
ทีนี้บังเอิญไปจุดธูปได้มาบอกว่าแบบว่าถ้าได้เลขที่ตรงกับใจรักใจชอบนะ ให้จุดให้ได้นะเพราะไปจุดคนเดียวด้วย
อืม เหรอ
บังเอิญไปจุดได้เลขบ้านเลขที่นั้นเลย
อันนี้ไปกลางคืนเหรอ
ไปตอนหัวค่ำ
อ๋อ
ไปตอนหัวค่ำไปจุดคนเดียว
อืม ได้เลขอะไรคะเลขธูป
257เลย
โตตรงกันอีก
ใช่
เหรอ
ซื้อเหล้าไปเป๊กหนึ่ง
โอ้
เหล้าขวดน้ำส้มไปขวดหนึ่ง
อืม
น้ำหนึ่งขวดตัดสินใจไปคนเดียว
เดี๋ยวนะเจ๊ฮิง เจ๊ฮิงฝันก่อนที่จะจุดธูป
ใช่
อ๋อ แล้วบังเอิญไอ้เลขธูปมาชนกับ นี่เลย
เลขฝัน
โอ้โห
อธิษฐาน
อืม
บอกว่าเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
อืม
ไม่มีใครมาจุดธูปขอนานแล้วฉันมาจุดสามรอบแล้ว
อืม ที่ไหนฮะไปจุดที่ไหนขอ
ที่ศาลตายายของบ้านหมู่บ้านเราตรงน้ำประปา
อ๋อ อ๋อ อืมอืมอืม
ทีนี้บอกว่าไม่มีใครมาจุดธูปขอเลยฉันมาจุด3 รอบแล้ว
รอบนั้นที่เจ๊ฮิงมาจุดแล้วมันออกอะไรนะที่ว่าถูกอะ
ออกลาว
ออกลาวพัฒนา
ลาวพัฒนา
โอ้วันนี้มีลาวด้วย
09
เหรอ อืมแต่รอบนี้ตรงกันเลขฝันเลย
3 ใช่
อ๋อขอรัฐบาลหรือขออะไร
ขอรัฐบาลนะเนาะ
เนาะ
ขอรัฐบาลนะเนาะ
อืม เออเออเออ
ถ้าจะไปเอาวันเอารายวันก่อนก็ได้เผื่อมันหลุดเนาะ
เนาะ เผื่อใครชอบเนาะ
ใช่ เผื่อหลุด
ก็แค่นี้แหละความฝันเนาะเจ๊ฮิงเนาะ
ใช่
สรุปแล้วก็คือว่าบาง
แปลกเนาะ
แปลก
แปลกเนาะ
แล้วมาชนกัน3ตัวเลยเหรอ
ชนเลย
เหรอ
ไม่เคยเห็นนะจุดได้
เหรอ
ชนเลยไปดู
อืม
ตรงๆเลยอ่ะ
เหรอ
กับบ้านเลขที่ทางนู้นเลย
อ๋อแม่ตรงฝันเลย
มัน ตรงความฝัน เขาสงสัยไม่ให้ซื้อเยอะมั้งเนาะเขาให้เอาเลขนี้แหละ
เออก็แค่นี้เนาะเจ๊ฮิงเนาะ
จ้า
เอาละครับเพื่อน FC เนาะ ต้องบอกว่านี่เป็นคลิปประเดิมคลิปแรกก่อนเนาะ
จ้า
ถือเป็นฝันแรกของงวดนี้และบังเอิญนะครับเจ๊ฮิงเป็นคนที่เท่าที่แอดสังเกตการทำคลิป แต่ละคนนะครับก็จะมีประเด็นให้แอดต้องเช็คตลอดว่าเซนส์คนนี้เป็นยังไงยังไงเจ๊ฮิงเนี่ยถ้าใครที่ติดตามดูแอดจะรู้ว่า บางทีแกเล่าฝันดูไม่น่าเชื่อถือแต่หลายๆ ครั้งที่เลขเจ๊ฮิงเข้าบ่อยมากเลย
ตอนนั้น 77เนาะ
คือคนไม่ค่อยจะเล่าดูไม่มีน้ำหนักไม่มีประเด็นอะไรมากมายแต่ว่า มันออกอะเพื่อน FC นะแต่อันนี้ก็ถือว่าแม่เลขดันมาตรงกันซะงั้น
ใช่
อ่ะเดี๋ยวขอย้ำตัวเลขนิดนึงเลขที่ฝันและบังเอิญจุดธูปได้3ตัวตรงกันเป๊ะเลย
ตรงกันเลย
เลขนั้นคือ
257
257 โอ้โหตรงกับบ้านเลขที่เลยเลขธูปครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ๊ฮิงนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับก็ยังสามารถร่วมบุญต่อได้นะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นการสร้างโบสถ์ไปเรื่อยๆเนาะเพราะยังไม่เสร็จเนาะ
ใช่ ใช่ จ้า ยังไม่เสร็จจ้ะยังไม่
ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับ งวดนี้เจ๊ฮิงนะครับแหม่เลขมาชนกันทั้งในฝันและธูปเลย เรามาดูกันว่าเลขจะมาแบบงวดที่แล้วหรือเปล่านะครับเอาละครับ จะเข้าแบบเงียบๆเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่านะครับ แบบคนไม่สนใจนะวันนี้ขอบคุณเจ๊ฮิงนะครับ สวัสดีครับ